สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีพิจิกค่ะ คนลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้เนี่ยนะคะตัวตนของท่านเนี่ยมีความเข้มแข็ง เพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านเนี่ยนะคะ จะโชคดีแล้วนะคะจะโชคดีแล้วทำอะไรจะเริ่มราบรื่นมากขึ้นแล้ว เกิดผลสำเร็จได้นะคะมีโชคมีลาภด้วย แต่ว่าลาภผลนั้นเนี่ยอาจจะเป็นในแนวที่ว่าเรารอคอยมานาน เรามี ความมุ่งมั่นในการทำมานานเนี่ยนะคะมีความตั้งใจมานานแล้วก็เกิดผลสำเร็จได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะคะแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยนะคะ การติดขัดการปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยนะคะก็อาจจะส่งผลถึงเจ้าชะตาบ้างนะนะคะในช่วงหลังวันที่ สิบแปด กันยายนไปก็ต้องระมัดระวังนะคะปัญหาอาจจะเกิดในวงงานได้บ้างนะคะ แล้วก็มีปัญหาให้เราจะต้องแบบแก้ไข เราก็ใช้สติค่ะค่อยๆปัญหาทุกอย่างเนี่ยมองเห็นคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนเก่งนะคะเป็นคนที่สามารถวิเคราะห์อะไรแล้วก็ แก้ไขปัญหาได้นะคะเพราะฉะนั้น คุณต้องจัดเรื่องอารมณ์คุณดีๆก่อนนะคะแล้วคุณก็จะหาหนทางได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะคะ คนลัคนาราศีพิจิกนี้ การเงินการทองเนี่ยนะคะถึงแม้จะมีการใช้จ่ายเงินไปเยอะเนี่ยนะคะแต่ก็มองเห็นว่าตัวคุณเองเนี่ยนะคะก็จะมีช่องทาง ได้รายได้เข้ามา อย่างมากอยู่นะคะก็ยังอยากต่อเนื่องอยู่นะคะก็จะมีลาภผลจากทางไกลได้ด้วยนะคะแล้วก็ มองเห็นว่า สิ่งที่ คนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะต้อง ใช้ชีวิตแบบรอบคอบมากหน่อยก็อาจจะ เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์นะคะกับคนในบ้านคนในครอบครัวเนี่ยนะคะในช่วงจังหวะ ปลายปลายเดือนนะคะในปลายปลายเดือนเนี่ยอาจจะต้องระวังมากหน่อยเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยนะคะก็โคจรเข้าสู่เรือนกัมมะนะคะแล้วก็เล็งดาวเสาร์เนี่ยนะคะก็อาจจะต้องระมัดระวังความขัดแย้งในครอบครัวกับคนรักได้ด้วย กับคนในครอบครัวได้ด้วยและอีกทั้งเนี่ยนะคะดาวเสาร์เนี่ยนะคะอยู่ในเรือนพันธุนะคะอยู่ในเรือนพันธุ ในช่วงสองปีครึ่งนะคะก็คือเข้ามาตั้งแต่ปีนี้เนี่ยซึ่งก็เป็นเรือนครอบครัวของเรานะคะเราก็อาจจะมีปัญหาเราอาจจะมีความเครียดนะคะความกดดันอะไรอยู่ในครอบครัวได้ด้วยเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพิจิกทำอะไรก็จะต้อง มีความระมัดระวัง นะคะมีความระมัดระวังมีความ รอบคอบในการพูดในการคิดเนี่ยนะคะแล้วก็ อย่าใช้อารมณ์ เพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยนะคะก็เล็งลักท่านอยู่ ตัวท่านก็อาจจะได้รับกระแสความใจร้อนความหงุดหงิด นะคะ ความเครียดได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่มองเห็นเนี่ยงานก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ งานก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าปัญหาต่างๆเนี่ยมองดูแล้วเนี่ยนะคะ มันก็ เป็นปัญหาที่เราอาจจะแก้ไขได้นะคะ แก้ไขได้ ถึงแม้มันจะมีเข้ามาแบบต่อเนื่องนะคะ แต่เราก็ จะสามารถที่จะฝ่าฟันมันได้นะคะ แล้วก็ตัวเราเนี่ยก็จะมีลาภผลมีอะไรดีอยู่ เพราะฉะนั้นการเงินก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาเท่าที่ควรนะคะ ก็ยังฝ่าฟันยังมีช่องทางในการได้รายรับอย่างดีได้อยู่นะคะ แต่ปัญหาที่มองเห็นก็คือให้ระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์ในช่วงปลายเดือนนะคะ ในช่วงปลายเดือนเมื่อดาวศุกร์เนี่ยนะคะ ย้ายเข้ามา ในเรือนกัมมะแล้วเล็งดาวเสาร์ในเรือนพันธุในช่วงนั้นเนี่ยนะคะ ก็ระวังเรื่องการงาน ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะกระทบกันได้หมดนะคะ เกี่ยวกับการงาน แล้วก็คู่ครองคนรักหุ้นส่วนเนี่ยนะคะ ก็ สามารถกระทบถึงกันได้นะคะ อันนี้เป็นจุดที่ระวัง นอกนั้นถือว่าโอเคเลย ทั้งงานทั้งเงินก็บริหารจัดการเอาอยู่อยู่นะคะ เพราะตัวท่านก็ค่อนข้างที่มีพลังเข้มแข็ง และก็เก่งพอสมควรนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีพิจิก ก็ฝากไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะ ในการใช้ชีวิตในการกระทำอะไรต่างๆนะคะ ให้รอบคอบให้มีความละเอียด แล้วท่านก็จะปลอดภัย แล้วท่านก็จะไม่เสียหาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน แล้วก็เรื่องความรักนะคะ คนที่ มองหาความรัก ก็ยังไม่ได้มองว่าเป็นจังหวะที่ดีเท่าที่ควรนะคะ ถึงแม้ว่าท่านอาจจะ ได้เจอคนรักแล้วบ้างนะคะ อาจจะพบรักทางไกลอย่างเงี้ยนะนะคะ หรือ คือจังหวะเนี่ยดาวศุกร์อยู่ในเรือนสุภะเนี่ยนะคะ ทั้งเดือนก็มีโอกาสพบรัก แต่ก็ยังไม่อยากแนะนำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปลายเดือนเนี่ยดาวศุกร์ดวงนี้เขาก็จะมาโคจรเล็งดาวเสาร์อีก คุณก็จะมีความเครียดนะคะ มีความไม่สบายใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก อีกนะคะ เพราะฉะนั้น มองเห็นแล้วรอผ่านช่วงนี้ไปดีกว่า ถ้าจะตกลงปรงใจกับใครอะนะคะ มันก็เดี๋ยวสุกๆแป๊บเดียวเดี๋ยวทุกข์อีกแล้วอะไรเงี้ย <laughs> ยังไม่อยากจะแนะนำนะคะ แต่คนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็ช่วงที่มีการขัดแย้งมีอะไรกันก็ให้ปล่อยผ่านไปบ้างไม่ต้องคุยกันมากนะคะ คุยเฉพาะเรื่องที่จำเป็นจำเป็น เมื่อดวงดาวย้ายไปผ่านไป คุณก็จะสบายแล้วก็ปลอดโปร่งหายเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วเป็นไกด์ไลน์นะคะ ในการใช้ชีวิตในช่วงเดือนกันยายน หวังว่าเป็นประโยชน์ แล้วก็อยากจะขอให้คนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะคะ อย่าลืมสร้างกุศลบ่อยๆ ไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาอย่างเงี้ยนะคะ เป็นการสร้างกุศลอยู่กับบ้านได้ ถ้าทำได้ก็จะดีนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้ว ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ